สวัสดีครับ เดี๋ยวมารีวิวกล้วย ที่
กล้วยปิ้ง
กล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง ที่สีหนุวิลล์ประเทศกัมพูชาครับ
แกะมาเลยก็ได้มั้ง
ให้ดูข้างในก่อนครับ
เฮ้ยเอาใส่นี่ไหม เทใส่นี่ไหม
ลักษณะกล้วย บ้านเราจะปิ้งธรรมดาของเขาจะมีท็อปปิ้งด้วย
อืม
น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
จะมีเหมือนมะพร้าวกับงาใส่เข้าไปแล้วก็ไปปิ้งเพิ่ม
จากบอกว่า
ราคาพี่ตี้บอก 5,000 นะครับ
แต่พอจะคุยกันกว่าจะซื้อได้เหนื่อยเหมือนกันนะ
กว่าจะซื้อได้เหนื่อย 5,000 ได้เยอะอยู่ครับ ได้ประมาณ 8 ชิ้น เดี๋ยวรสชาติเป็นอย่างไร จะชิมครับ มันชิ้นใหญ่ไป ถ้าบ้านเรามี น้ำตาลหวานเทราดที่จะไม่มี แต่มีความหวานในตัวแล้วก็ มีความมันของมะพร้าวบวกกับความ หอมของกล้วยปิ้ง โอเคครับ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ตามมาชิมนะครับ สวัสดีครับ